ทำไมผู้คนถึงสนใจชีวิตของคนอื่นกันนักนะ เพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ดีที่สุด ฉันเคยเห็นคนที่ก้าวหน้ากว่าฉันในอาชีพการงาน แต่พวกเขายังคงอยากรู้ว่าฉันทำอะไรในชีวิต และทำอย่างไร ฉันเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน ไม่หรอก พวกเขาไม่ได้ขอให้ฉันช่วยเหลือฉันเมื่อฉันติดขัดอยู่มันก็แค่เพราะพวกเขาต้องการทำให้ตัวเองมีความสุขโดยการเปรียบเทียบตัวเองกับฉันและเห็นว่าพวกเขาก้าวหน้าแค่ไหน แม้ว่าเราจะอายุเท่ากันก็ตาม ฉันเริ่มที่จะเพิกเฉยต่อคนแบบนั้นโดยสิ้นเชิง ฉันหมายความว่าถ้าพวกเขาไม่สามารถมีความสุขกับความสำเร็จของตัวเอง และต้องการเปรียบเทียบตัวตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ พวกเขาจะไม่มีวันพอใจ และมีความสุขได้ฉันรู้สึกดีมากที่ฉันไม่ได้เป็นคนคนนั้นและตอนนี้ที่ฉันได้รู้เจตนาของพวกเขา ฉันรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเพราะฉันได้รู้จักใบหน้าที่แท้จริงของพวกเขา ซึ่งถูกซ่อนไว้ภายใต้ชื่อของมิตรภาพก่อนหน้านี้ ฉันไว้ใจพวกเขาอย่างเต็มที่ แต่ชีวิตคือครูที่สอนคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ หรือถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จงสับสนกับพวกเขาเสียแล้วสนุกไปกับมัน